นี้ผมผมขอเป็นสังเขปเท่านี้เพราะว่าพบเจอน้อย
ครับ น้อยมากครับแต่เพียงแต่ว่าเรา
ไว้ไว้เป็นความรู้
เรามาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง
อ่า
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับรายการรู้ให้ชัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขนะครับ วันนี้ผมนายที
ครับผมพจน์เก้าเทวาครับ
ครับสวัสดีครับพจน์
สวัสดีครับพี่
ครับวันนี้เรามีพระพิมพ์อะไรมาแนะนำกันครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
อีกพิมพ์หนึ่ง
ครับผม
นะครับก็คือพิมพ์ประภามณฑลบัวเม็ดหลังมียัน
อื
นะครับ
มครับผมพิมพ์นี้มีกี่เนื้อครับ
เอ่อเท่าที่พบเจอเนี่ยนะครับจะมีสามเนื้อหา
สามเนื้อหา
ครับเนื้อหาแรกก็คือเป็นเนื้อทองคำ
ครับ
นะครับแล้วก็เนื้อเงิน
ครับผม
แล้วก็ชินตะกั่ว
ครับผม
นะครับ
พระ ทองคำกับเงินนี้ พบเจอน้อยมาก
คือพบเจอน้อยนะครับคือ
ครับ
เอ่อ ตามความเข้าใจผมเนี่ยทองคำเนี่ยผมเคยครอบครอง
ครับ อ๋อพจน์เคยเคยมีเคย
เคยเคยซื้อได้
ครับผม
นะฮะตั้งแต่เล่นพระมาเนี่ยซื้อได้แค่องค์เดียว
ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นพระเก่าของอาจารย์ผมเองแล้วก็ท่านท่านปล่อยออกไปแล้วก็ผมก็ไปตามเช่ากลับมา
ก็คือเหมือนว่า นะเอาจริงๆก็คือมีหมุนเวียนในตลาดองค์นี้องค์เดียว
น้อยมาก
ที่ที่ที่พบเจอกัน
ใช่ฮะ
ครับ
คือที่ไปที่มาเนี่ยพระทองคำพระในกลุ่มทองคำกลุ่มเงินเนี่ย
ครับ
ที่สาเหตุที่พบเจอน้อยเนื่องจากว่า พระทองคำหรือเนื้อเงินเนี่ย
ครับ
เป็น เป็นของเจ้าขุนบุญนายนะฮะที่นำเนื้อเนี่ยไปให้ช่างเนี่ย
อืม
เทหล่อเป็นพิมพ์พิเศษขึ้นมา
อ่าครับผม
นะฮะเทหล่อเป็นพิมพ์พิเศษขึ้นมาก็คือเป็นเนื้อหาพิเศษเพื่อเอามาใช้ใช้เอง
ครับผม ครับแล้วเนื้อสุด
เหมือนใช้ส่วนตัว
แล้วเนื้อสุดท้ายนี่เป็นเนื้อ
เป็นตะกั่ว
ครับผม
นะครับคือหลักการ การสร้างพระเนี่ยเนื้อเงินกับทองคำเนี่ย
ครับ
นะฮะจะเป็นหล่อ
อืมครับ
นะฮะไม่ไม่ได้เป็นปั๊มกดมือเหมือนในพระตะกั่ว
ครับ
นะฮะส่วนตะกั่วเนี่ยจะเป็นปั๊มกดมือ
งั้นงั้นผม ขออนุญาต เรียนเรื่องของเนื้อทองคำวิธีการจัดสร้างนิดนึงครับผม
ครับ คือทองคำเนี่ยสร้างเนี่ยก็คือการเป็นการประกบแม่พิมพ์
การประกบแม่พิมพ์อีกแล้วครับ
อ่าทองคำเงินเนี่ยเป็นการประกบแม่พิมพ์คือแม่พิมพ์มีบล็อกด้านหน้า
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็มีแม่พิมพ์บล็อกด้านหลัง
ครับผม
นะฮะมีการเข้าชนวนบริเวณด้านล่าง
ครับ อ่าอ่าผมอ่า
นะครับอ่าเห็นไหมฮะพี่จอมลอง เปิดรูปดูนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับผม
ไอ้ส่วนแยกกันที่เราเห็นเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะแม่พิมพ์เนี่ย
เนี่ยครับ ครับ
ในฝั่งที่
ครับอันอันนี้
ฝั่งด้านนี้นะเดี๋ยวอ่าฝั่งเดี๋ยวโทษนะครับพี่จอมอ่าฝั่งด้านนี้
ครับ ครับ
นะฮะด้านนี้คือแม่พิมพ์ส่วนด้านหน้า
ครับผม
นะฮะแม่พิมพ์ฝั่งนี้คือส่วนด้านหลัง
ครับผม
นะครับประกบก็คือเนี่ยเป็นการประกบมีร่องกลางในการประกบพิมพ์ให้เราเห็นชัดเจน
อ่าก็คือ ครับ ครับผม
นะครับในอ่าพอพอถัดมานะครับอ่าพี่จอมเปิดรูปต่อไปนะครับ
ครับผม ครับผม
เปิดเปิดรูปด้านข้างของของพระทองคำอ่าถัดไปนะครับ
ครับ อ่า
ด้านข้างเนี่ยอันนี้อ่าเราก็จะเห็นนะร่องรอยการแต่ง
อ่าด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับผม
นะครับอ่าด้านนี้ บังเอิญว่าช่างเนี่ยเขาแต่งหายไปก็เลยมองไม่ค่อยได้เห็นอ่าพี่จอมลองเปิดบริเวณด้าน
ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวดูด้านด้านด้านล่างด้านบนนิดนึงครับ
ด้านล่างองค์พระ ใช่ฮะด้านล่างองค์พระให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านดู
ครับ
นะฮะ จะจะจะเห็นรอยนะฮะการเข้าชนวนอันนี้บริเวณด้านบนนะฮะ
อันนี้ด้านบนนะครับครับ
อ่าเห็นไหมฮะจะมีร่องรอยการประกบพิมพ์
ครับอันนี้เป็น
นะฮะแบ่งกันระหว่างองค์ล่างองค์บน
ครับ ครับผมอ่าตอนนี้มาดูเรื่องของด้านล่าง
นะฮะ ด้านล่าง ครับเห็นไหมฮะตรงนั้นคือคือรอยชนวนที่เข้า
ครับครับ ครับ ครับผม
เห็นไหมฮะตรงนี้เดี๋ยวนะฮะอ่าบริเวณบริเวณด้านนี้อ่าบริเวณด้านนี้ด้านนี้คือรอยชนวนเข้านะฮะแล้วก็หลังจากตัดแล้วนี่ช่างก็จะตะไบเรียบไป
ครับ ครับครับ ครับผม
เนื่องจากว่าทองคำเนี่ย มีความนิ่ม
ครับผม
นะฮะ การตัดหรือการขัดเนี่ย จะทำให้จะทำให้ง่ายง่ายกว่าพวกพระโลหะผสม
ครับ ครับผม
นะฮะ
เอ่อตอนนี้เรา มาดูด้านหน้ากันนิดนึงว่าด้านหน้าเนี่ย เราต้องจำอะไรครับ
คือต้องบอกว่าพระเนี่ยมันคนละแม่พิมพ์กัน
ดูอะไรครับ ครับ
นะฮะอยู่ในหมวดพิมพ์เดียวกันแต่ว่าพระเนี่ยถ้าสังเกตพี่จอมเอาภาพตะกั่วมาเทียบดู
อ่านะครับผม
แม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์คนละตัวกัน
ครับอ่าเนี่ยครับครับผม
เห็นไหมฮะ พระเนี่ยวงแขนการวางพระเนี่ยเป็นแม่พิมพ์คนละตัวกัน
ครับอันนี้คือไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนแต่ว่าเขาแบบเนี่ยมาจากแม่พิมพ์เนื้อชินตะกั่ว
ครับ
นะฮะแล้วพระเนี่ยขนาดพระเนี่ย ถ้าเราจะสังเกตเนี่ยในในในหนังสือผมเองเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ
จะออกแบบลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยรูปแบบสี่เหลี่ยมจะเป็นแบบผืนผ้า
ครับ ครับผม
องค์พระจะยาวกว่าแต่ขนาดความกว้างเนี่ยจะแคบกว่า
ครับที่ที่พดเจอนี่ที่เคย ซื้อขายกันเนี่ย ทองคำนี่องค์จะเล็กกว่าองค์
องค์ขนาดพระเนี่ยจะจะเล็กกว่า
เล็กกว่าตะกั่วใช่ไหมครับ
แต่ว่าไม่ได้เล็กกว่ามากใช่ฮะเนื่องจากว่าพิมพ์เนี่ยที่ผมเรียนพี่จอมมาจะเป็นคนละพิมพ์กัน
ครับ ครับ ครับผม
เห็นไหมการวางวงแขนถ้าเทียบกันสององค์เนี่ยจะเป็นคนละแม่พิมพ์กัน
ครับผม
นะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นทองคำก็ต้องสังเกตแม่พิมพ์ของทองคำเลย
ใช่ฮะจะเป็นแม่พิมพ์เป็นเอกลักษณ์เลยในในหนังสือเล่มเก่าๆเนี่ยก็คือจะเป็นแม่พิมพ์ตัวนี้เลย
นะครับ อ่า ครับผม
นะฮะ
อันนี้คือคือแม่พิมพ์ต้องจดจำ
ต้องจดจำให้ได้นะแล้วเราจะสังเกตเห็นไหมฮะพระเนี่ย
ครับ ครับ
มีการหล่อเห็นไหมฮะทำไมถึงบอกว่าเป็นพระหล่อ
ครับ ครับ
ปรากฏรอยหลุมอ่าในตามพื้นผิวองค์พระเห็นไหมฮะบริเวณด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นการเดือดของโลหะ
รอย รอยหลุมอ่าครับผม ครับผม ครับ
อ่าเวลาโลหะเย็นตัวแล้วเนี่ยมันจะมันจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เราเห็นตัวเนี้ยนะฮะตรงนี้ก็คือหล่อ
ครับ รอย ครับผม รอยยุบต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
รอยยุบตัวของโลหะพวกนี้
ครับ ครับผมอ่าส่วนด้านหลังนะครับ
ก็พิจารณาเหมือนด้านหน้าคือเราดูเหมือนพระหล่อเลย
ครับ
นะครับจะเป็นพระหล่อเลยในกลุ่มนี้จะไม่ใช่เป็นปั๊มกดมือเห็นไหมฮะพอเรา
ครับ
สังเกตดูด้านหลัง
ครับ
ก็จะเหมือนด้านหน้าเห็นไหมฮะจะปรากฏทิ้งร่องรอยให้เราเห็นมีหลุมมีบ่ออ่าพื้นจะไม่เรียบตึง
ครับ ครับ อ่าพวกนี้อ่าพวกนี้
นะครับ
ผมมาที่อ่านะครับ นะครับการยุบ ตัวนะครับ
สีสันพี่เรา
อ่า
สังเกตดูสีเนี่ยคือเป็นทองคำโบราณ
อ่า อ่าทองคำโบราณเนี่ยครับ
อ่า เนื่องด้วยที่ว่าอ่าอาจจะทองคำผสมเงินผสมทองแดงสีเนี่ยมันจะออกอมแดงๆนะฮะพิมพ์ในหมวดแม่พิมพ์นี้
นะครับ ครับครับผม อ่า
นะฮะจะไม่ออกเป็นทองเบ่งหรือทองสุกเลย
ครับผม
นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นในสมัยโบราณเนี่ยจะผสมทองเอ่อมีเนื้อทองคำ
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถทราบได้ว่าใส่ทองคำกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ใส่เงินกี่เปอร์เซ็นต์หรือใส่ทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะคือมีการหลอมรวมกัน
ครับ
นะฮะสีเนี่ยในในวรรณสีในองค์พระจริงเนี่ยเป็นทองคำเนี่ยจะออกทองคำอมแดงๆ
ครับ ครับผม
หรือสีคล้ายๆเป็นทองคำผสมนาคพวกนี้
อืมครับผม
นะฮะจะไม่ออกปะเปล่งประกายเหมือนทองคำสุกเลยอะไรจะจะไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผม
นะครับ
อันนี้คือทองในหมวดทองคำและเงิน
ทองคำและเงิน
ครับอันนี้ผมผมขอเป็นสังเขปเท่านี้เพราะว่าพบเจอน้อย
ครับ น้อยมากครับแต่เพียงแต่ว่าเรา
ไว้ไว้เป็นความรู้
เรามาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังด้วยที่ว่าจะได้เรียนรู้ว่า
อ่า ครับ ครับ
ในครบหมวดแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะครบเนื้อ
อ่าสิ่งที่ผมสนใจก็คือว่าพิมพ์ที่พบเจอกันบ่อยหน่อย
ครับ
อ่าก็คือเนื้อชินตะกั่ว
ครับ
ครับผม อ่าผม
ในเนื้อชินตะกั่วเนี่ย
ครับ
นะฮะวิธีการสร้างก็จะต่างไปอีก
อ่าครับผม
นะฮะ แม่พิมพ์เนื้อชินตะกั่วเนี่ยเป็นการปั๊มกดด้วยมือ
ครับผม
ในยุคโบราณ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ต้องต้องแยกให้ออกก่อนนะครับเมื่อกี้
ครับ
คุณคุณคุณผู้ชม เมื่อกี้ที่เราบอกก็คือเป็นลักษณะพิมพ์ประกบ
ครับ
ครับอันนี้เป็นพิมพ์ปั๊ม
เป็นปั๊มกดมือ
กดมือ
นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหล่อ
นะครับ อ่าครับ
อ่าเป็นหล่อแต่ว่าในตะในในตะแม่พิมพ์ที่เป็นชินตะกั่วเนี่ย
ครับผม
เป็นการปั๊มกดมือ
อ่า
ปั๊มกดมือคืออะไร
อ่าครับผม
นะก็คือเอาแผ่นตะกั่วเนี่ย
ครับ
จะมีแม่พิมพ์บล็อกหน้า
ครับ
แม่พิมพ์บล็อกหลัง
ครับ
นะฮะก็คืออ่าช่างที่จะกดพิมพ์เนี่ยเขาก็จะเอาแผ่นตะกั่วเนี่ยมาวาง
ครับ ครับ ครับ
ในบล็อกด้านหน้าก่อนก็คือกดย้ำลงมา
ครับ
เหมือนกับเครื่องสูบเหมือนกับที่เวลาเขาเขา
เวลาเขามีเครื่องกดอ่าอ่า
อ่าที่เขากดหรือที่
ครับ
ไอ้ที่เขาสูบน้ำหรืออะไรตามสมัยโบราณที่เขาสูบน้ำบ่อที่เขาชักขึ้นชักลงอ่านั่นแหละลักษณะเป็นโยกคันโยกแบบนั้นเนี่ยโยกลงมากดในแม่พิมพ์บล็อกหน้า
ครับครับครับอ่าอ่า ครับผม อ่าครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็พลิกด้านหลัง
ครับ
อ่าแล้วก็กดย้ำในแม่พิมพ์ด้านหลัง
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ากดแม่พิมพ์
ครับ
ทำไมถึงบอกว่าเป็นการกดแม่พิมพ์
อ่า ครับผม
นะฮะมันจะปรากฏร่องรอยอ่ะพี่จ๋อมเปิดไปเดี๋ยวนะฮะอ่ะดูด้านหน้าก่อนก็ได้
อ่า อ่าเราพิจารณาด้านหน้าค่อยๆเป็นอ่าครับ
นะฮะ อ่ะดูด้านหน้าเป็นเป็น step ไปนะฮะเดี๋ยวอ่ะพี่จ๋อมลองขยายแม่พิมพ์ดูเห็นไหมฮะ
อ่าครับผม อ่าครับผม
การปั๊มกดเนี่ยมันจะเห็นรอยเคลื่อน
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับผม
เนี่ยจะเห็นรอยเคลื่อนแล้วจะปรากฏเส้น เส้นคล้ายๆพระเหรียญปั๊ม
ครับ ก็คือ
ภาษานิยามภาษาเซียนก็คือเส้นขนแมว
ครับ
จะเกิดบนพื้นผิว
ครับ
นะฮะสาเหตุเกิดมาจากมันเหมือนการปั๊มพระเหรียญเลยแต่ว่าโดยกรรมวิธีการปั๊มพระเหรียญเขาใช้เครื่อง
ครับ ครับผม
เนื่องจากว่าการปั๊มเหรียญเนี่ยเป็นเป็นโลหะ
ครับ
อ่าจะใช้การกดเนี่ยไม่มีแรงแต่ว่าตะกั่วเนี่ยเป็นเป็นวัสดุหนึ่งที่มีความนุ่มแล้วก็นิ่ม
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องใช้มือกดเรามันก็
ครับ
ทำให้เกิดความคมชัดได้
ครับ
นะจะสังเกตว่าเลนเห็นไหมฮะมันมีการเคลื่อน ของแม่พิมพ์เวลาเราช่างที่กดย้ำลงไปเห็นไหมฮะมีเส้นขนแมวขึ้นบนพื้นหรือเห็นไหมในหนังสือผมเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกัน
ครับ อ่า อ่า ครับ
อ่าในในรูปประกอบแล้วก็ในหนังสือผมประกอบเนี่ยจะเห็นเส้นขนแมวเนี่ยรอบๆองค์
ครับ ครับ
นะฮะ
แต่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่ได้เป็น
กดแรงกดเบา
อ่าแล้วก็น้ำหนักไม่ไม่เหมือนลักษณะของการปั๊มกระแทกที่มันเส้นเสี้ยนมันจะมันจะเยอะกว่าอ่าเส้นขนแมวจะเยอะกว่าแต่
อ่าไม่เหมือน ใช่ครับ ครับ ด้านหน้าเนี่ยก็คือมีให้เห็นนะพอประมาณนะฮะแต่ว่ามันจะไปเกิดชัดขึ้นเนี่ยในแม่พิมพ์บล็อกหลัง
ครับ ครับ
อันนี้จะชัดเจนเลย
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหนึ่งก็คือเรื่องต้องจำ
ใช่ต้องจำ
ต้องจำเอ่อพิมพ์พระก่อน
ครับ
สส่วนที่สองด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของถ้าถ้าเราเห็นการ ปั๊มขยื่นหรือว่าการกดลงไป
ครับ ครับ
นะครับตรงจุดพวกนี้เป็นจุดที่สังเกตใช่ไหมครับ
ครับ อย่างองค์องค์ที่นำมาบรรยายเนี่ยในรูปเนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่ากรอบเนี่ยจะหายไปด้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะเนื่องจากว่าเวลาเขาปั๊มแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ติด
อ่ามัน
เพราะว่าเขาไม่ได้ปั๊มด้วยเครื่องปั๊มด้วยแรงคน
อ่า ครับอาจจะน้ำหนัก
นะฮะมันอาจจะหาย อ่าน้ำหนักหายไป
น้ำหนักทิ้งลงไปแต่ละด้านด้านนี้เยอะกว่าอ่าครับ
ใช่ครับคือบางทีเหมือนกับเราเราไม่ได้ปั๊มสององค์
ครับ
นะฮะเราออกแรงเนี่ยบางทีออกแรงหนึ่งร้อยครั้ง
ครับ
ปั๊มหนึ่งร้อยองค์ออกแรงหนึ่งร้อยครั้งในหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเราอาจจะออกแรงไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นะฮะไอ้ตรงนี้มันเลยทำให้เกิดบางองค์คมชัดบางองค์ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับ
นะฮะแต่หลักการโดยรวมนะฮะ
อ่าเดี๋ยวผม ผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง
ครับ
นะครับ อ่า
เห็นไหมองค์นี้ก็
องค์นี้จะเห็นชัดหน่อย
จะเห็นชัดเห็นไหมฮะเส้นเห็นไหมใต้คอนะฮะเห็นไหมองค์นี้เป็นการกดที่สมบูรณ์
นะครับ ครับ ครับ ครับเส้น ครับ
เห็นไหมจะเห็นเส้นเลย
ครับ
นะฮะใต้คอองค์พระหรือบริเวณเศียรองค์พระถ้าพี่จอมขยายดูดีๆ
อ่า ครับ เนี่ยครับ
เห็นไหมฮะบริเวณเศียรเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมฮะ
อ่าครับ
แล้วก็เส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าเส้นพวกนี้
อ่า
ถ้าเราสังเกตดูดีๆภาษาเซียนเขาเรียกว่าเส้นขนแมว
ครับ
อ่าก็คือปรากฏบนรอยเหรียญปั๊มทั่วไป
ครับ
บนเหรียญคณาจารย์ทั่วไป
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเส้น
ครับ
เหมือนเส้นขนแมวในพื้นเหรียญเลย
ครับผม
นี่คือที่มาของเขาเรียกว่าการปั๊มกดมือ
ครับ
เนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าปั๊มกดมือเพราะเป็นสาเหตุแบบนี้
อ่า ครับนี่นี่ก็เป็นอีกเขาเรียกว่า
นะฮะ
อีกวิธีการจัดสร้างของของหลวงพ่อนะครับ
ใช่ฮะเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคนะฮะในการผมถึงบอกว่าเทคนิคทางเชิงช่างของวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยมีหลากหลายมาก
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพียงเพียงแต่ว่าเวลาการเราศึกษาเนี่ยแต่ละหมวดพิมพ์ไปเนี่ยเราควรรู้
ครับ
ว่าหมวดพิมพ์เนี่ยจัดสร้างแบบไหน มัน
เราถึงพยายามเน้นเรื่องของวิธีการจัดสร้าง
ใช่ฮะมันทำให้เราพิจารณาเหมือนกับย่นระยะการศึกษาพระ
ครับ
ได้ง่ายขึ้น
อ่าผมผมขอมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังนี่
ครับ
อ่า ครับ
ด้านหลัง
ด้านหลัง ก็ยังยังเห็นรอยเสี้ยน
ใช่ฮะถ้าพี่จอมลองขยายดูฮะจะจะเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมฮะมันเหมือนกับ
ครับ
พื้นพระเหรียญปั๊มทั่วไปเลย
ครับ
เห็นไหมฮะมีเส้นขนแมวมีอะไร
ครับ
พวกนี้นะฮะ แล้วก็พอปั๊มไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะฮะขอโทษนะครับพี่จอมบริเวณตรงปลายรอบยันตัวนี้
ครับ ครับ
นะฮะเกิดการแตกตรงนี้ขึ้น
ครับ
มีรอยแตกขึ้นนะฮะการปั๊มแม่พิมพ์แรกๆอาจจะไม่มีรอยแตกพอปั๊มไปเรื่อยๆแล้วแม่พิมพ์มีรอยแตกขึ้นนะฮะปัจจุบันเนี่ยเซียนเขาก็เอามาเล่นเป็นพิมพ์นิยม
อ่าครับผม ครับ อืม อ่าก็
นะฮะยันแตกตัวเนี้ย
ก็เหมือนเป็นตำหนิ
อ่า
ตำหนิในในบล็อก
ใช่ครับเขาก็มาเรียกเป็นพิมพ์นิยมไปก็คือเล่นลักษณะเล่นการเล่นหาเช่าหาเขาทำให้เป็นเหมือนนิยามเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม
ครับ ครับ ครับ
เหมือนพระเหรียญ
ครับผม ด้านหลังมีอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวผมให้
อ่าก็ลองขยายองค์หลายๆองค์ให้คุณผู้ชมทางบ้านดูเห็นไหมฮะเนี่ยอ่าผมครอปมาเห็นไหมฮะใจพื้นผิว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูอ่า อ่า
เราจะเห็นเป็นเส้น
เส้น
นะฮะ
ครับ
อย่างองค์ในหนังสือผมเองพี่จอมสังเกตดูเนี่ยเห็นไหมช่างเนี่ยเขาวางแม่พิมพ์กลับด้านกัน
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ อันนี้วางแม่พิมพ์ตรงก็คือบล็อกหน้าบล็อกหลังเนี่ยวางตรงกัน
ครับ ครับ
นะอย่างองค์นี้เนี่ยวางยันกลับด้านกัน
อ่าเป็นยันกลับ
อ่าเนื่องจากว่าอะไรไหมการวางแม่พิมพ์ช่างเขาวางแม่พิมพ์บล็อกหน้าไปแล้วเนี่ย
อ่าครับ ครับ
บังเอิญเนี่ยเขาวางผิดด้าน
ครับผม
แล้วเขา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 ปั๊มหนีบลงมาเนี่ยนะมันก็เลยเกิดยันกลับด้านขึ้น
ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็มีให้เห็น
ใช่ฮะมีทุกองค์ฮะ
นะครับ ครับ
พิมพ์นี้นะฮะ
ครับ
ถ้าไปพบเจอเนี่ย
ครับ
ลักษณะเป็นการหล่อ
ครับ
อันนี้วางได้เลย
วางได้เลยครับ
เพราะว่าการสร้างเนี่ยผิดวิธี
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นข้อบ่งชี้ข้อหนึ่ง
ครับครับผม
นะฮะอยากให้จดจำทำไมเราต้องมาเรียนรู้ว่าการสร้างพระแต่ละหมวดพิมพ์เนี่ยเป็นยังไงอันนี้คือ
ครับ ครับ
หัวใจสำคัญของการพิจารณาพระ
ครับ ครับด้านข้างเป็นไงมั้ง
ด้านข้างก็จะเป็นเรียบๆนะฮะ
ครับเดี๋ยวผมขยายให้ดู
ก็คือตัดตะกั่วมาเป็นแผ่น
ครับ
นะฮะช่างเขาจะใช้กรรไกรเนี่ยตัดออกมาเป็นแผ่น
ครับ
นะหรือสิ่วตัดออกมาเป็นแผ่นข้างๆก็เลยจะเกิดการ
ครับ
จะเกิดความเรียบ
ครับผม
นะแล้วก็มาปั๊มกดแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลัง
ครับ
นะฮะการสร้างก็เป็นเทคนิคอีกประเภทหนึ่ง
ถ้าผมดูเนี่ยมันจะเห็นรอยกด ด้านข้างสองสองสองด้านอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะเป็นรอยกดลงไป
ฮะ เนี่ยรอยรอยกด
ตรงนั้นแหละแล้วก็บางทีช่างเขาถ้าเป็นเป็นเนื้อเกินเล็กๆน้อยๆเขาก็จะเอากรรไกรมาเล็มตัด
ครับ
นะเพราะว่าตะกั่วเป็นวัสดุที่นิ่มตกแต่งได้ง่ายไม่เหมือนกับโลหะผสม
ครับ อืมหมวดนี้มีจานไหมครับ
จะไม่พบเจอรอยจานเนื่องจากว่าพระมียันในตัว
ครับ
นะฮะหมวดนี้ก็จะไม่จะไม่พบเจอ
ครับ
นะฮะแต่ก็
อ่า
ไม่ใช่หมายความว่าไปพบเจอรอยจานแล้วอาจจะไม่แท้นะฮะ
อืมอืม
ให้เรามาสังเกตดูว่า
ครับ
ถ้าไปพบเจอรอยจาน
ครับ
นะฮะการกรรมวิธีการสร้างเนี่ยเป็นการปั๊มกดมือมีเส้นสายเหมือนที่ผมนำมาบรรยายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นพระแท้
อ่า
นะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าผมเอามาบรรยายแล้วว่าบอกว่าพระหมวดนี้ไม่มียันเลยไม่มีการรอยจานแล้วไปพบเจอเนี่ยกรรมวิธีการสร้างถูก
ครับ ครับ
นะฮะแม่พิมพ์พระถูกก็จะเป็นพระไม่แท้อันนี้ไม่ใช่
ครับ
นะฮะอยากจะให้ดูองค์ประกอบหลายๆข้อร่วมด้วย
อ่า ครับ ท้ายคลิปให้พจน์ทบทวนนิดนึงว่า
ครับ
พิมพ์เนี้ยเนื้อตะกั่ว
ครับ
ต้องดูอะไร หนึ่ง
ครับ
เรื่องของ
หนึ่งก็คือดูลักษณะการดู ให้ดูเป็น
เป็นลักษณะพระปั๊มนะครับ
พระปั๊ม อ่านี่คือข้อแรก
อ่าครับผม
นะฮะ แล้วก็ดูเส้นสายบนพื้น
ครับ
นะฮะเหมือนพระเหรียญปกติทั่วไปเลยนะฮะมีเส้นขนแมวตรงนู้นตรงนี้อะไร
ครับ ครับ ครับผม ครับ ถ้าเห็นมี
นะองค์ประกอบหลักๆ
ครับอย่างอย่างองค์เนี้ยมันเป็นรอยขยื่นเนี่ยโหยิ่งชัดนะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนต่อมาครับ
ส่วนต่อมาก็คือดูด้านหลังก็จะเหมือนแม่พิมพ์ด้านหน้า
ครับผม
นะครับก็คือเป็นการปั๊มจะมีเส้นสายมีรายละเอียดอะไร
ครับผม
นะพวกนี้ขอให้เป็นดูให้เป็นพระปั๊ม
ครับ
นะฮะอย่าดูถ้าเจอพบเจอเป็นพระหล่อเนี่ย
ครับผม
วางได้เลยนะครับถ้าองค์ไหนมีมีคราบไขขึ้นก็
ครับ ครับ
ทำให้เราพิจารณาได้ง่าย
ครับผม
นะฮะพระพระหมวดพิมพ์นี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ไปพบเจอเนี่ยจะเป็นตะกั่วเป็นตะกั่วนิ่ม
ครับ ครับผม
นะฮะบนพื้นผิวเนี่ยจะเกิดคราบไขเหมือนองค์ที่ผมนำมาบรรยายเห็นไหมฮะ
ครับ
จะเห็น ไขขึ้นบริเวณด้านหลัง
อืม ครับ
อ่าเห็นไหมฮะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายว่า
ครับ
เป็นพระที่เก่าด้วยอายุ
อ่า ครับอันนี้
ไม่ได้เก่าด้วยการกระทำให้เก่า
อ่าอันนี้คืออ่าเขาเรียกว่าธรรมชาติ
ใช่ครับ
ครับผม สุดท้ายพจน์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ถ้ามี ข้อสงสัยนะครับหรืออยากจะส่งภาพพระมา
ครับ
ให้เราเช่าบูชานะครับก็สามารถส่งมาผ่านทางรายการหรือส่งมาผ่านทางในไลน์แอดผมนะหรือมาพบเจอผมได้ที่ชั้นสามพันทิพย์งามวงวานนะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะฮะ มาพูดคุยนะฮะมาเรียนรู้มาศึกษาก่อนที่จะไปสะสมจริง
ครับ ครับ ครับผมมี
นะครับ
มีอะไรไม่เข้าใจ
ครับ
ก็
ยินดีให้คำแนะนำ
สามารถอ่าครับผม
นะครับ
ครับ
ท้ายนี้ผมกับพี่จ๋อมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแฟนๆรายการที่ติดตาม
ครับ ครับ ครับ
นะในผลงานที่เราผลิตกันมานะครับ
ครับผม
รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ครับ เราเราจะพาท่านเดินแบบให้ถูกทาง
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
คือมีพระตามที่เรานำ
ครับ
มาบรรยายทุกๆคลิปเนี่ย เรายินดีรับเช่าแน่นอน
ครับแล้วเป็นเหมือนกับเป็นสากล
ครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกสากล
ครับ
ครับโอเคครับ วันนี้ผมสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ